สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่ๆนาๆที่ชอบตกปลากันทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกับ ลูกไทภูนะครับในช่องไทภู Channel ครับผมวันนี้ก็มาออกหมายครับผม อันนี้ก็เป็นหมาย เขื่อนนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่หมายเขื่อนน้ำอูนนะครับ บรรยากาศหมายนะครับ อันนี้เป็นหมายบ้านนาเลานะครับ ผมก็ไม่เคยมาลงนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับ วันนี้ไม่เห็น มีนาน้ำมานะครับทางด้านข้างนะครับ ผมก็จะลง ตรงนี้นะครับไม่รู้ที่ใครนะครับ แต่วันนี้ไม่เห็นคนมาครับเดี๋ยวยังไงก็มา ลงเบ็ดกันเลยครับผม โอเคครับผมช่วงนี้ผมก็ลงเบ็ดที่เสร็จเรียบร้อยนะครับช่วงนี้ก็เป็นเวลาช่วงห้าโมงเช้านะครับเดี๋ยวยังไง ส่วนปลาก็ต้อง นั่งลุ้นกันไปยาวๆครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้ปลาจะเข้ามากินหรือเปล่านะครับฝนก็เริ่มที่จะ คิดว่าน่าจะตกลงมาครับเดี๋ยวก็นั่งลุ้นกันไปยาวๆครับผม
รับรับตีไฟ แล้ว เอาเลย อุ้ยตีแบบนี้นะเป็นพันฝา พันฝา เกี่ยวกับกากบาทคนนิดเดียวนะเพราะว่าสั้นสั้นสั้นยาว อ๋อ เวลาปลากินนี่คายออกเองแม่
ไปมันกินไม่รู้อ่ะ
ว่า
ก็ไปหาเที่ยง ตอนบ่ายนี้ฮะ ลงไปกินไม่รู้ไป
ต้อง
นอนอะไร มาม่าเสร็จปะ ปลามันกินจะเป็นตัวนอนใช่ไหม
สามทรายสามสไตล์มาเลย
เบิดพอดีอ่ะ
ไปไม่เป็นนี่เลย
ผมก็บอกแล้วว่าสิลงอยู่นี่ว่าสิลงอยู่พุ่น เพราะว่าลงอยู่นี่นะมันกินมันก็มันกินมันก็คือว่าล่ะอาจารย์ มือเช้านี่เขามาไล่มองน่ะสีไพ่แล้วก็บอกแล้วแม่นบอก
โอ้ยจะบไปอยู่ทางหน้าก็ต้องมองเขาซักนั่นนะครับเราคือโม
เอาเลย
ตะวัน
เอาเลยลูกเอาเลย
ตะวันตะวันไปเงี้ย
เอาแม่
ตะวันแล้วเนาะ
เพี้ยน
มักงับ
ยังมีสองเหมือนกัน
นี่แล้วปากมันจังบ่ฉีกปลายมันมันอ่อนนะ
ปลามันอ่อน
ปลามันต้อง
ปลาคาดแกงเนี่ยปลานิ่นวัดเดียวจี้
มันบ่กระด้าง
อันนี้สวัสดลงไป
โอ้ยเอาขึ้นมารถอันนี้มันต้องซับแล้วผมเถอะ
มันอย่างไม่ พื้นนี่ได้ล่ะ
ปลานี่เนี่ย
โอ้หมูแม่เลยมั้ง
ปลานี่
ไปทักนี่จะไม่ได้พวกนั้นนะ
โอ้ปลานี่กูปลานี่ปลานี่
ไป
ลากขึ้นมาเลย
ปลาตะเพียนโอ้
จะไปควบควบไว้เลยผมต้องซัก
ตัวเขาเลย
แม่ง
โอ้
เอ้
ผมก็ยังว่าอยู่เบิ่งลงแล้วว่าตะเพียนน่ะแม่นอีหลี
ย มาแล้วครับ เจ้าตักแล้วได้เบ็ดหลุดนำ
จม
เกือบบ่ได้
เกือบบ่ได้เนาะ
จมมีมันรู้ทำไมแล้ว
เกือบบ่ได้เลยเนาะ
แต้มแรกครับทางวันครับผม
เบ็ดรุดตั้งเบ็ดรุดยัน
คือมันเข่ามันจะเข่าทัวเบิดเลยป่าตะเพียนว่าพูนคนไปยืนอยู่หุ่นดึงมันออก
ตะเพียนไซงาม
มันแลนไปหุ่นว่าคนแลนมาอยู่พี่
นี่มาเอา
ปลาตัวละเจ็ดโลเมียกันก็มาเทห้วมเดียวซะ โอ้โห
น้ำปลามากินแล้วผมเพียงแอลลงไปตี
ๆต้องที่เปียกที่มืออะไรเนี่ย
โอ้ ที่ส่งพวกตัวเปียกแล้วบานนี้
แล้วไก่อยู่ใต้เวลาเมื่อเลย
แล้วได้บ่มันคือ ได้ยังบ่ได้อยู่เด้
ลายบ่อนเนี่ยโอ้เราหากินเป็น
เดี๋ยว
บอกกินสามีมือเดียวแล้ว
ตัว
โยนคักแล้ว ย่างบุญหน้าที่นี่แล้ว
นั่นแหละได้ดึงแล้ว
เออ งานล่าโตระเบิด
เออ ได้ซื้อที่งาน
ต่อระเบิดวะ
ต่อระเบิด ทีมงานล่าต่อระเบิด
ตัวนี่นะเยอะตัวนี่นะ เป็นอย่างนั้นมันไม่เยอะฝ่าเยอะตัวนะ
โอเคครับผมสำหรับในวันนี้นะครับก็ได้เก็บเบ็ดกันเกือบจะหมดแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ต้องได้กลับบ้านกันแล้วครับ ในส่วนของหมายเขื่อนน้ำอูนก็ตามที่เห็นนะครับปลาก็ไม่ค่อยจะเข้านะครับวันนี้ครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องได้กลับบ้านกันแล้วครับเพราะว่า ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ นานาที่มาด้วยก็ เก็บเบ็ดกันแล้วครับ
เราเก็บดีๆเนี่ย
อ่าโอเคครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขอบคุณพี่ๆนะนะทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับ ในหมายนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับ วันนี้ผมก็คำว่า สวัสดีครับ กดให้เราสั่นจะปีดเลยเพื่อติดใจขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแต่แต่บัดเนาะ ส่วนเมียมาแล้วแหละก็พบแดงนั่นเลย
โอ้ย เมียขี่มอเตอร์ไซค์มาไกลมานี่เซอะ
เยอะ
เมียบอก